ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูควายกินนมนะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่นะครับ ก็พามาหากบนั่นแหละครับ ก็เดินหาตามแหล่งที่เคยหานั่นแหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนเขาหาไปแล้วครับ แต่ก็พอมีหลงเหลืออยู่บ้างครับ รู้สึกว่าปีนี้คนหากบไงจะเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็หาได้แล้วครับสองตัวครับ ก็มานั่งพักร้อน <laughs> นั่งดูควายกินนมไปก่อนครับ ไปดูกันครับว่าเราจะได้เยอะกว่าสองตัวหรือเปล่าครับ หรือว่าจะได้แค่สองตัวแค่นี้ครับ ไปดูกันเลยครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ ครับไปดูกันเลยครับ แต้มแรกของวันนี้นะครับ อุ้ย หันผิดด้าน เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ แดดจ้าหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าคนเขาจะหา หาไปแล้วนะครับ แต่ก็มีหลงเหลืออยู่บ้างครับ วันนี้ก็เดินเลาะเรื่อยๆครับ ตามที่ที่มันเคยมีครับผม นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ตัวไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวแรกแหวกหมานครับ หมานหมานเด้อครับ เต็มถุงเต็มกระสอบเด้อครับผม ตัวที่สองของวันนี้นะครับ เจอรอยนั่งครับใหญ่มากครับ เจ้าของเขาอยู่ตรงนี้ครับ เต่าครับ โอ้ยเต่านาตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ น่าจะท้องน่าจะเตรียมไข่ครับ ปล่อยเขาไว้ที่เดิมตรงนี้ครับ ดูครับใหญ่มากครับ